นางเล็กแกดูผลงานของแกสินี่แกจะเก็บเองแกจะให้หมาแกเก็บฮะ อ๋อ อยากมีเรื่องใช่ไหม นี่แกต้องเจอนี่ของมา นี่ครบแปบเว้ย ไอ้นี่แล้วเป็นไง นี่เว้ยพวก
เฮ้ยอารมณ์มันพาไป ถ้าเริ่มใหม่อย่างนี้ล่ะ
จะมีเรื่องใช่ไหมอ่ะได้แล้ว รออยู่เว้ยรออยู่
รู้ทันอารมณ์โกรธแค่
จ๊ะเอ๋
แล้วรีบ
บ๊ายบาย
ความสุขน่ะทำได้ง่ายๆ
ถ้า dhammaalangkarn จิตวิญญาณของอริยะจะกลับมา พบการแสดงธรรมโดย ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุตวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนศกนี้ บ่ายโมงครึ่งที่โรงละครไทยอลังการพัทยา สนับสนุนโดยเมืองพัทยาและเสถียรธรรมสถาน